ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่ในเกม FunCrush นะหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะคลิปนี้มาอัปเดตละกันนะทุกคนหลังจากที่ผมใช้ความสามารถที่ผมมีอยู่นะทุกคนเล่นสะสมคะแนนตั้งแต่ระดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวมาดูหยุดที่ระดับที่ 7 นะทุกคนผมลองเล่นระดับที่ 8 มาทั้งวันแล้วก็ ไม่ผ่านสักทีทุกคนโคตรยากเลยไม่รู้ว่าใครเล่นผ่านกันบ้างนะลีกนิดเดียวเองนะทุกคนก็จะผ่านแล้วแต่ก็ไม่ผ่านสักทีนะก็มาสรุปนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้นะทุกคนว่ามันหาคะแนนยากไหมแล้วก็ถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet กันก่อนนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะมาดูสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet กันบ้างนะขั้นต่ำในการถอนนะสำหรับเกมนี้นะสำหรับ FunCrush นะก็ขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะจะใช้คะแนนอยู่ที่3,500,000 คะแนนนะทุกคนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย200 บาทใช้คะแนนอยู่ที่7ล้านคะแนนแล้วก็สูงสุดสำหรับตรงนี้นะจะใช้คะแนนอยู่ที่400ใช้คะแนนอยู่ที่14ล้านนะทุกคน14ล้านเหรียญได้รับอยู่ที่400 บาทนะสำหรับตรงนี้ผมก็เล่นมานานพอสมควรนั่นแหละนะทุกคนได้ทั้งเชิญเพื่อนได้ทั้งเล่นประจำวันนะสำหรับตรงนี้นะผมก็ เล่นมาประมาณเกือบ โอ้โหเกือบเต็มวันแล้วทุกคนระดับที่8นะผมเล่นผ่านด่านระดับที่7ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละนะทุกคนลองเล่นระดับที่8นะทุกคนทั้งวันทุกคนไม่ผ่านสักทีนะทุกคนคะแนนได้รับอยู่ที่1ล้านกว่าเหรียญนะทุกคนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะสำหรับตรงนี้ก็สรุปแล้วนะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะทุกคนถ้าเล่นจริงๆนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้นะก็น่าจะได้วันละ 5-10 บาทนะทุกคนเพราะตัวนี้เราสามารถ ไม่สามารถเล่นซ้ำกันได้นะสรุปเราก็ได้วันละ5 บาทเท่านั้นนะทุกคนถ้าเล่นจนถึงระดับที่8นะเอ้ยที่7ดินะถึงเล่นถึงระดับที่7นะส่วนระดับที่8นะผมเล่นมาทั้งวันแล้วทุกคน <laughs> เล่นมาทั้งวันแล้วไม่ผ่านสักทีนะทุกคนก็ยากมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าใครเล่นผ่านกันบ้างก็น้อยคนมากเลยแหละนะทุกคนถ้าเพื่อนๆจะเล่นผ่านด่านนะทุกคนถึงระดับที่8ก็ได้วันละ35 บาทนะเพราะคะแนนตรงนี้เยอะมากๆเลยนะส่วนตัวของผมนะครับก็ไม่ค่อยโลภนะทุกคนก็เล่นถึงระดับที่7ก็พอแล้วความสามารถผมมีแค่นี้นะทุกคนก็เล่นจนถึงระดับที่7เกือบทุกวันทุกวันแหละนะทุกคนก็ง่ายแล้วนะทุกคนยากหน่อยก็ระดับที่8นะทุกคนช่วงที่ท้ายทุกคนยังไม่ ทราบสเต็ปนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะว่าใครเล่นถึงระดับไหนกันบ้างตอนนี้ก็ถึงระดับที่7สูงสุดที่ผมสามารถหาคะแนนได้นะส่วนระดับที่8ตรงนี้โอ้โหเฮ้ยยากเกินทุกคนยากเกินเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมีโอกาสเล่นผ่านด่านนะทุกคนย้ำน่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนั่นแหละนะกว่าจะรู้เทคนิคนะทุกคนในการ รวมตัวละครนะทุกคนที่เป็นผลไม้นะทุกคนสีเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูเล่นๆให้เพื่อนดูนะนี่รวมตัวที่เป็นเหมือนกันอ่ะ ตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนั่นเองนะเห็นไหมรวมไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะจนกว่าจะหมดนะทุกคนย้ำจนกว่าจะหมดนะถ้าไม่หมดเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะ สำหรับตรงนี้ผมก็เล่นใกล้จะหมดแล้วแหละนะทุกคนแต่มาพลาดตรง การสับผลไม้ทุกคนไม่ถูกนะตรงนี้ก็ยังไม่ทราบเทคนิคนะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรสำหรับใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันตอนนี้ก็เล่นถึงระดับที่7นะทุกคนของแต่ละวันนะทุกคนก็ได้วันละ5บาทนะทุกคนสำหรับใครที่เล่นถึงระดับที่8นะก็ได้วันละ30บาทนะก็โหเยอะมากๆเลยนะทุกคน5บาทกับ35บาทต่างกันเยอะพอสมควรอยู่นะทุกคนเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะเป็นเกมของโนเวล่านะทุกคนแอปโนเวล่าก็ยังสามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้อยู่นะแต่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรอยู่หรอกนะทุกคนในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ก็จะประมาณนี้มาอัปเดตให้เพื่อนรับชมนะสำหรับใครที่ถึงระดับไหนกันบ้างก็เม้นแต่ละคลิปกันหน่อยละกันว่าใครถึงระดับไหนกันบ้างนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพียงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ